สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆพามาชมบรรยากาศ ริมฝั่งเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีครับ ฝั่ง วัดประยูร ฝั่งสะพานพุทธครับ ตรงข้ามก็คือปากคลองตลาด แล้วก็ท่าเรือราชินีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่เลี้ยงไม้สวัสดีครับพี่เลี้ยงไม้ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งสะพานพุทธครับสะพานพุทธจะมีทางเดินนะครับทางเดินไปถึงที่วัดกัลยาณมิตรครับ เนี่ยทางเดินน่าเดินมาก สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ น้องมิ้นไอเดียสวัสดีจ้า นี่ฝั่งนี้เป็นทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆพามาชมบรรยากาศสวยๆครับเห็นยอดแหลมๆก็คือวัดอรุณนะครับ ช่วงเวลาสักประมาณ5 โมงเย็นบรรยากาศดีดีครับพี่ๆครับ เนี่ยฝั่งนี้เราสามารถเดินได้ตั้งแต่สะพานพุทธเลยนะครับไปจนถึงนู้นเลยครับวัดกัลยาณมิตรนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ตามมาแล้วค่ะขอบคุณครับ เสียงไม่มีเหรอเสียงไม่ค่อยได้ยินเหรอครับพี่เลี้ยงไม้ เสียงไม่ได้ยินเหรอครับ เอ๊ะทำไมเสียงไม่มีอ่ะ เด็กๆเคยไปเล่นน้ำเคยมาโดดน้ำใช่ไหมครับ ทำไมเสียงไม่มีอ่ะ ชัดเจนค่ะอ๋อ ไม่ได้ใช้ไมค์ไง ยังหาเงินซื้อไมค์อยู่ พี่ๆช่วยดูคลิปให้หน่อยจะได้มีเงินซื้อไมค์ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อขอบคุณนะครับ ทางนู้นก็สะพานพุทธนะครับทางนู้นสะพานพุทธนะครับ ทางเดินโอ้สบายสบายเย็นๆมากเลยครับ สะพานพุทธปากคลองตลาด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆบ้านหลังน้อยๆครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ทางนี้ก็เป็นโรงเรียนซางตาครูสครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ้านแปดหลอดยัง เอาไปให้พี่เขาทำอยู่มี พี่ๆเขาใจดีมากดเป็นกำลังใจให้เกือบ30ครั้งอะคนเดียว กดให้กำลังใจของ30ครั้งเลยส่งให้พี่ยูไปแก้ให้ มันเกินมันเยอะเกินไงคนเดียวกด10 นาทีดูคลิปให้27ครั้งอ่ะก็เลย ให้พี่ยูเขาจัดการให้แล้วปิดเลยปิดโฆษณาเลยกลัวโดนปิดช่องไง วันที่20วันที่2 กุมภา เขาบอกให้เปิดอีกทีหนึ่งเขาถึงจะเปิดให้เขาบอกว่าให้ปิดด้วยตัวเอง ส่วนบ้านจอบเบิงก็ยอดก็โอเคปังปังอยู่นี่สะพานสวยงามมากเลยตรงนี้เป็น จุดเช็คอินของเหล่าบรรดา น้องๆนักศึกษาหลายๆคน ช่วงเย็นๆคนเยอะที่เนี่ย ขอบคุณนะครับพี่ๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใช่ใช่ ก็คุยกับพี่ยูโดยตรงเลยเขาบอกว่า เขาจับได้หมดแหละ เขาจับได้หมดแหละว่า ใครดูใครไม่ดูพยายามอย่าเอาบ้าน หลักที่ทำ ช่องอะไปตามเพื่อนมันจะเป็นการดูวนให้กัน พยายามเอา user อื่นที่มันไม่เกี่ยวกับช่องเรา ก็บอกเพื่อนๆไปหลายคนแล้วหลายคนก็โดนพี่ออนเนลด้าออนทัวร์ก็โดน แบบนี้แต่เขาโดนมานานเขาเคยบอกอยู่ คราวนี้มาเดินโดนกับตัวก็เพิ่งรู้นี่แหละ เพราะว่าของเราอาจจะเป็นเพราะว่า มันปังทั้งสองช่องไง แล้วมีคนอาจจะหวังดีเลยไปกดให้คนเดียว แต่ก็ให้พี่ยูเขา รายงานพี่ยู ที่รู้พี่ยูก็จัดการให้ก็จัดการคนที่มาจัด มาหวังดีกับเราด้วยประมาณนี้แหละ ใช่ ปังสุดๆเลยตอนคือมันจะต้อง ทำต่อเนื่องเราสามารถวิเคราะห์ได้ที่หลังบ้านพี่ยูเขาจะบอกเลยว่า ช่องเราปังด้วยเหตุอะไรของพี่มันปังเพราะหน้าปกคลิป แล้วก็เราไปดู เนื้อหาข้างในไปวิเคราะห์ข้างในเราก็จะรู้ว่าเราควรจะทำยังไงไง ถ้าเราไปเล่นกระแสปกติพี่เล่นกระแสของนักร้องใช่ไหมนักร้องคราวนี้เลยก็เลยมานั่งคิดว่านักร้องมันไม่ยืนอ่ะถ้าเรา อาศัยกระแสเยอะเขา มันไม่ยืนยาวเราต้องอยู่ได้ด้วยช่องของเราเองก็เลยตัดสินใจว่า ทำคลิป ทำคลิปของเราเอาพี่ๆมาเป็น FC ของเราดีกว่าเราจะได้ทำงานได้สะดวก ก็เลยได้พี่ๆที่น่ารักนะมาเป็น FC ของเราสามารถเราทำคลิปแล้ว มียอดคนดู 3-4 แสนบางคลิปก็หลักหมื่น ไม่ต่ำพันน่ะเอาง่ายๆดีกว่า ยิ่งช่องจอบเบิ่งตอนนี้ ก็ มีอย่างขี้ริ้วขี้เหร่ก็ต้องมี 3,000 4,000 5,000 น่ะพี่ยูก็ใจดีดันให้ทุกคลิปเลย เราต้องหาแนวของเราอ่ะแล้วไปดูที่ คอมเมนต์นะพี่ๆก็บอกชอบชอบมากชอบแบบนี้แหละ ชอบดูบรรยากาศชอบดูวัด พยายามหาวัด หลายๆ หลายๆหน่อย มีอะไรที่ติชมเขาก็ติชมมาเสียงอาจจะไม่ชัด อาจจะต้องใช้ไมค์หน่อยนู่นนี่นั่นเราก็เอามาปรับใช้แต่พี่ๆเขาก็น่ารักดูคลิปให้เราด้วยไง ถ้าทั้งสองช่องอ่ะ ทั้งสองช่องเลยก็ปังทั้งสองช่องเลย แล้วคราวนี้ เรามีวิธีการเราศึกษาวิธีการศึกษาของเรามัน เราทำสองช่องเรารู้แหละว่าถ้าเราทำช่องที่3ทำยังไงมันถึงจะไปได้ ก็เลยไปที่ช่องแอมไฟ ก็เลยทำคลิปลองดูซิว่าเอาปกคลิปเป็นตัวตั้ง ใช้ปกคลิปเป็นตัวตั้ง ปรากฏว่า คลิปนั้นไม่มีอะไรเลย เดินถ่ายอย่างเดียว แล้วก็ลงไป ปรากฏว่า คนดู 2,000 กว่าก็แสดงว่ามันอยู่ที่ปกคลิปและเนื้อหาข้างในก็คือลองเอาปกคลิปเป็นหลักก่อน แล้วก็เลยอ๋อ มีช่องทางในการทำงานบางคนบอกว่าทำสองช่อง จะเอาอะไรมาลงภาพไม่ซ้ำหรอไม่ซ้ำหรอกเราทำงานเรารู้ว่าทำงานยังไงเนาะ ถึงจะมีคนดูเราขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เมื่อวานไปไลฟ์ที่นู้นท่าราชินีพี่ๆก็ชอบมากเลย ท่าราชินีสวยมาก ช่วงสักเวลาประมาณ 5 โมง 6 โมงไปแล้วเนี่ยโอ้โหดูพระอาทิตย์ตกดินข้ามมาฝั่งนี้นะสวยสุดๆเลย ตอนนี้คลิปเมื่อวานนะของอีกช่องหนึ่งช่องจอบเบิงนะ คนดูหลักหมื่นไปแล้วลงเมื่อเช้านี่เอง หลักหมื่นไปแล้ว พี่ๆเขาน่ารักมากทั้งสองช่องเลยช่วยกันดู ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพี่ๆครับ ใครจะทำช่องอ่ะ มาหาได้ใครจะทำคลิปมาหาได้นะเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนที่เราอยู่อ่ะ ไม่เคยหวงเลยเคยบอกทุกช่องว่า บางคนบอกว่าทำไงอ่ะทำไม่เป็น นัดกันได้วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์มาเจอกันครับและเดินลุยไปด้วยกันเลยถ่ายไปด้วยกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพราะว่า FC เขาดูของทุกคนไม่ต้องกลัวว่า FC จะต้องมาแย่งกันไม่มีครับประเทศไทยคน70กว่า ล้านคนต่างประเทศอีก นะครับมาทำด้วยกันได้เดินถ่ายไปเลยเพื่อนๆพี่ๆสปป.ลาวเขามากันเป็น100-200ช่องนะครับเขามาถ่าย ของเขาก็ยอดหลักหมื่นทุกคน แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์กันไปเขาก็มาดู ขอดูคลิปขอดูปกคลิปของเรา แล้วเขาก็เอาไปใช้ ปรากฏว่า เขาไปใช้กันทุกคนอ่ะ10 กว่าช่อง เอาไปทำปกคลิปเหมือนเรา ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง8หลอด ก็อาจจะลงคลิปน้อยลงเพราะว่ารอ ให้พี่ยูเขาแก้ไขให้ก่อน อาจจะใช้วิธีการไลฟ์สดแบบนี้ครับแล้วก็ลงคลิปช็อต ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยฝั่งนู้นก็เป็นวัดกัลยาณิมิตรครับนั่นนะฮะ วัดกัลยาณิมิตร กัลยาณมิตรครับเนี่ยตรงนี้ เดินสามารถเดินไปถึงได้เลยส่วนตรงนั้นก็เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์แล้วก็วัดอรุณครับ ฝั่งนู้นก็เป็นท่าเตียนนะครับ ท่าเตียนเนี่ยฝั่งนี้คือท่าราชินีครับฝั่งนี้คือท่าราชินี บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากๆเลย ลอยกระทงปีใหม่ที่นี่สุดคึกคักเลยครับ คึกคักจริงๆที่นี่นะครับ พี่พีเคสวัสดีครับไม่เห็นพี่พีเคขึ้นเลยตอนนี้ ไม่เห็นพี่พีเคขึ้นไลฟ์เลยครับ เนี่ยเรือ เจ้าพระยา ทัวริสต์โบ๊ทลำนี้ผมขึ้นประจำครับขึ้นไปถ่ายคลิปข้างบนนะ30 บาท เนี่ยลำที่มาเนี่ย บนดาดฟ้าเรือจะมีดาดเรือลำนี้จะมีดาดฟ้าเหมือนเรือท่องเที่ยวอ่ะแต่ราคาถูก30 บาทไปจอด จะไม่จอดเรี่ยราดครับจะมีจุดจอดของเขาไม่กี่ท่าครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากบนดาดฟ้าเขาจะ เหมือนเรือท่องเที่ยวแหละแต่จอด เป็นจุดๆจุดๆไปดาดฟ้านี่คนเต็มยิ่งประมาณแดดร่มลมตกอ่ะ6 โมงไปแล้วนะโหยข้างบนนี่สุดๆแหละดูนะฮะข้างบนคนเยอะมาก บรรยากาศดีครับริมน้ำสวยมากๆเลยอ่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝั่งนู้นเป็นท่าราชินีนะครับเป็นท่าราชินี ท่าราชินีก็จะมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะครับฝรั่งเขาชอบมามากๆเลยมาชมวิวบนนู้นนะ บนดาดฟ้าน่ะมาดูพระอาทิตย์ตกดินได้ถ่ายรูปสวยๆด้านหลังเป็นวัดอรุณเป็นวัดกัลยาณมิตรเนาะ สถานที่เอกชนฝั่งนู้นไม่ค่อย ส่วนมากเป็นสถานที่เอกชนชมวิวก็ยากครับก็มีจุดนี้แหละจุด ไอ้ท่าเรือราชินีนี่แหละให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวจุดอื่นก็เป็นพื้นที่ของ ส่วนบุคคลน่ะ ไม่สามารถขึ้นไปได้ นี่ฝั่งนี้เป็น วัดกัลยาณมิตรนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไป เนี่ยจะเป็นสะพานแบบนี้เดินได้ เขาให้เดินกับ รถจักรยานครับรถจักรยานเท่านั้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะครับ เดิน เปิดทั้งคืนเลย เราสามารถเดินได้ทั้งคืนเลยที่นี่ และมีร้านกาแฟนะครับมีร้านกาแฟให้สะอาดสะอ้านครับมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยอำนวยความสะดวก อากาศสบายๆครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้า เนี่ยครับ เป็นศาลเจ้าชื่อดังอันนี้นะฮะ ศาลเจ้าชื่อดังมากอันนี้ เก่าแก่มากนะครับ นี่วัดกัลยาณมิตรครับ วัดกัลยาณมิตรพระอุโบสถกำลังบูรณะอยู่ พระพุทธรูปข้างในก็พระประธานก็ศักดิ์สิทธิ์ครับเก่าแก่มากๆพามาเดินดูเลยครับว่า เป็นยังไง เห็นไกลๆนะก็คือกำแพงนั้นก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ครับ ป้อมวิชัยประสิทธิ์แล้วก็ถัดไปก็เป็นวัดอรุณครับ ป้อมที่เจ้าพญาพิเลเจ้าพญาวิ เจ้าพญาวิชเยนนะคอนสแตนอินที่มีปัญหากับ ใครนะในเรื่อง อเจ้าครับ ป้อมนี้แหละที่มีข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยครับวัดกัลยาณมิตรครับ ด้านในก็คนมักจะมา กราบไหว้ขอพรที่นี่เนาะ กราบไหว้ขอพรที่นี่พระดังๆพระดีๆแล้วก็ พระที่ เก่าแก่เยอะมากๆนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วผมเดินบนกลับไปนะครับให้ชมบรรยากาศสวยๆ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ บรรยากาศดีมากไม่รู้จะไปไหนพี่ๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาได้นะครับ มาเที่ยวที่นี่ได้ มาเดิน กินลมชมวิวแล้วก็ออกกำลังกายได้ด้วย หลายๆคนก็เอาจักรยานมาปั่นกับครอบครัวเนาะ สวยมากๆครับแม่น้ำเจ้าพระยา ขอบคุณพี่เลี้ยงไม้นะครับขอบคุณพี่พีเคด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ริมฝั่งเจ้าพระยา ผมขึ้นไม่นานครับขึ้นประมาณ 10-20 นาทีนะครับ เพราะว่าบ้านสร้างรายได้แล้วก็ขึ้นเพื่อให้ รู้ว่าช่องเรายังอยู่นะครับขึ้น เพื่อคิดถึงพี่ๆก็เลยขึ้นตามหน้าที่อะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะครับ เนี่ยเราจะเห็นเรือนะครับเรือ เจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มลำเรือเลยด้านบน เดี๋ยวผมพาพี่ๆเดินไปเนี้ย ทางเดิน ข้างขวามือนี่ก็เป็นร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ ถ้าร้อนๆในกลางวันใครเดินมาผ่านมาทางนี้ มีกาแฟให้ดื่มครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะครับ เอาวิวสวยๆมาฝากครับฝั่งนู้นเป็นปากคลองตลาดครับ วันนี้จักรยาน นี่ เป็นที่นั่งด้วย บรรยากาศยามเย็นครับ ริมฝั่งเจ้าพระยา ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ พาเดินกลับ ฝั่งนี้เป็นโบสถ์ซางตาครูสครับ โบสถ์ซางตาครูส ที่นี่ก็มีโบสถ์ ซางตาครูสคริสต์แล้วก็มี ศาลเจ้านะครับ แล้วก็มีวัดไทยอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยพาเดินชมบรรยากาศสวยๆครับ เรือด่วนเจ้าพระยา ฝั่งนู้นเป็นปากคลองตลาด บนสะพานพุทธคึกคักมากๆน้องๆเขาก็จะ ถ่ายรูปกันเนาะที่นั่นเป็นที่ถ่ายรูปของน้องๆนักศึกษาเพาะช่างศิลปากรที่อยู่แถวๆนี้ เขาจะซื้อดอกไม้ที่สะพานพุทธ แล้วมานั่งถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ20นาทีแล้วพี่ๆขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงนะครับ20นาทีแล้วเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ